ให้ออกทั้งสองท่านเลยค่ะนี่ โอเคนะคะอ่ะ ตอนนี้นะคะ อยากจะ sound check จังเลยว่าวันนี้มารอเออเจอใครกันบ้าง มีมารอเจอใครกันบ้างคะ อะไรนะคะ สารภาพว่าไม่ได้ยินเลยนะคะ แต่ว่า ไม่มีใครมารอเจนนี่ปาหนันเลยใช่ไหมคะ ไม่มีถึงแม้ว่าจะฟังไม่รู้เรื่องแต่ก็ไม่ได้ยินคำว่าเจนนี่ปาหนัน มาหาเจนนี่ปาหนันล่ะคะ คนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวรับได้ข้างได้เลย โอ้ยกมือเพิ่ม ยกมือเพิ่มเลยนะคะ โอเค และตอนนี้นะคะถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะไปพบกับเหล่าบรรทัศิลปินดารานะคะ และ กลุ่มแรก โอ้โห กลุ่มแรกเขามากันเป็นกลุ่มนะคะ ได้แก่ คณะนกแลนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่นกแลนะฮะขอเสียงให้กับน้องๆวงบัสกา